สวัสดีค่ะ อ้อมมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ พามาชมที่ดินสวนทุเรียนแปลงสวยค่ะ แปลงนี้นะคะเป็นที่ดินสวนผสมค่ะ มีทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วนะคะ สิบห้า ต้น ที่ดินแปลงนี้นะคะ เจ้าของร้อนเงินรีบขายแบบสุดๆเลยค่ะ ลดราคาจาก สองล้านห้าแสนบาท เหลือเพียงแค่ สองล้านบาทเท่านั้นนะคะ แปลงนี้เนื้อที่ สองไร่สองงานค่ะ สี่สิบสี่ ตารางวานะคะ การเดินทางก็สะดวกมากมายเลยนะคะ ห่างถนนใหญ่เพียง แปดร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ตำบลไม้เค็ด อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เนื้อที่ตามโฉนดนะคะ เนื้อที่อยู่ที่ สองไร่สองงาน สี่สิบสี่ ตารางวาค่ะ เจ้าของลดราคาแบบสุดๆเลยนะคะ ลดลงมา ห้าแสน บาทเลยค่ะ จากเดิมเจ้าของขายอยู่ที่ สองล้านห้าแสน บาท ลดราคาเหลือเพียง สองล้านบาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้เจ้าของออกค่าโอน ออกค่าภาษีให้พร้อมค่ะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง พร้อมโอนเลยนะคะ ไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าหม้อเกษตรค่ะ มีบ่อน้ำขุดหนึ่งบ่อในที่ดินนะคะ ทุเรียนนะคะมีทั้งหมด สามสิบห้า ต้น เป็นทุเรียนใหญ่ ยี่สิบห้า ต้นนะคะ ติดลูก สิบเก้า ต้นค่ะ แล้วก็ทุเรียนเล็ก สิบ ต้น มีขนุน ยี่สิบห้า ต้นนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นพวกกล้วยมะม่วงค่ะ และยังมีสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่อีกหนึ่งหลังนะคะ เหมือนกับเป็นสิ่งปลูกสร้างไว้สำหรับเก็บอุปกรณ์การเกษตรค่ะ ไม่มีบ้านเลขที่นะคะ การเดินทางก็สะดวกมากๆเลยค่ะ ห่างถนนใหญ่เพียง แปดร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ห่างตลาดหนองชะอม ห้า กิโลเมตรค่ะ ห่างศูนย์ราชการจังหวัดปราจีนบุรี สำนักงานที่ดินปราจีนบุรี แปด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ห่างตัวเมืองปราจีนบุรี โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ห้างสรรพสินค้า ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ สามารถนัดชมได้นะคะ มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวอากาศดี น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ไฟฟ้าน้ำพร้อมไฟพร้อมนะคะ ยังไงฝากพิจารณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ